ที่ทำงานแบบไหนนะที่จะทำให้พนักงานเนี่ยแสดงความสามารถได้อย่างเต็มที่ และในขณะเดียวกันเนี่ยก็สามารถจะได้ผลผลิตที่มีประสิทธิภาพจากทีมงาน วันนี้มี สาม หัวใจหลักนะ ซึ่งเกิดจากผลสำรวจนะคะ จากสถาบันแกลลอปนะเขาทำงานวิจัยนะว่าการสร้างที่ทำงานให้พนักงานหลงรักนั่นเองนะคะ ข้อแรกเลยนะคะ นั่นก็คือสร้าง Psychological Needs ในองค์กร ก็คือทำให้เขามีความรู้สึกเป็นอิสระและปลอดภัยในองค์กรนะคะ ความรู้สึกเป็นอิสระนี้หมายความว่าเขาสามารถที่จะมีรูปแบบในการที่จะทำงานได้อย่างอิสระนะคะ เขาสามารถดีไซน์ได้ว่าการทำงานนี้ในหน้าที่ตำแหน่งของเขานี้มีวิธีการในรูปแบบของเขาเองได้อย่างไร หรือแม้แต่มีอิสระในการที่จะเลือกได้นะคะว่าเขาอยากจะทำงานที่บ้าน หรือว่าทำงานที่ออฟฟิศหรือว่าจะทำงานจาก work from anywhere คุณเลือกที่จะให้อิสระกับเขา และเขาก็จะให้ประสิทธิภาพที่ดีกับคุณ แต่ต้องอยู่ภายใต้ข้อตกลงเดียวกันนะคะ ต่อมาหัวใจที่สองนะคะ นั่นก็คือเรื่องของการที่องค์กรรู้ limit ของเขาด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าเราตั้งใจที่จะเค้นแต่ศักยภาพของเขาอย่างเดียว คุณควรต้องรู้ด้วยว่าเมื่อไหร่น้องในองค์กรทีมงานคนนี้นะคะ ต้องการเพิ่มศักยภาพขึ้นไป การดูแลจากองค์กรคือหัวใจที่จะทำให้เขารู้สึกว่าเขาได้ความรัก และเขาก็อยากจะรักองค์กรมากยิ่งขึ้นนะคะ หัวใจข้อที่สามนะคะก็คือทำให้ชีวิตที่เป็น work และ life ของเขานะคะ integrate ไปด้วยกัน คุณเคยได้ยินคำว่า work life balance ใช่ไหมคะ แต่ในความเป็นจริงแล้วนะ work life อะถ้ามันจะ balance กันได้ คุณต้องสร้างกฎเกณฑ์ของทั้งที่บ้านและที่ทำงานเนาะทำให้เขาต้องรับมือกับกฎเกณฑ์ของหลาย ๆ อย่าง พร้อม ๆ กันเกิดความตึงเครียดเนาะแต่ถ้าคุณสามารถทำให้ work และ life ของเขา integrate กันได้นะคะ คุณเข้าใจว่าแม้ว่าเขามาทำงานอยู่ตอนนี้ แต่จริงๆแล้วบทบาทการเป็นลูกของแม่ และการเป็นแม่ของลูกยังอยู่ตรงนั้นเนี่ยคุณให้ความสำคัญกับเขา เพื่อให้เขาเนี่ยสามารถจะไปทำบทบาทนั้นได้ดียิ่งขึ้นเนี่ยนี่คือสิ่งที่ทำให้เขาจะรู้สึกว่า เอ้ย เขารักองค์กรเพราะองค์กรเข้าใจเขา สามอย่างนี้นะคะ คุณ balance เป็นหัวใจหลักเลยนะ รู้ limit ของเขานะคะ ดูแลเขาเมื่อเขาต้องการความช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรู้ความเข้าใจนะคะ ช่วยเขา balance ชีวิตที่เป็นฝั่ง work และฝั่ง life นะคะ ให้ทำงานควบคู่ไปด้วยกันได้ เมื่ออยู่กับคุณชีวิตส่วนตัวก็ดี ชีวิตการทำงานก็ดี แล้วอย่างนี้ใครล่ะจะไม่หลงรักองค์กรของคุณ
ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามนะครับ เพื่อที่ว่าคุณจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์จากทางเราอีกนะครับ